สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะสอนวิธีการได้รับเหรียญในส่วนของเหรียญ SUI Token นะครับผมก็ตอนนี้วิธีที่ประกาศออกมาก็ในส่วนของ Centralized นะครับส่วน Community Asset Program เนี่ยตอนนี้ยังไม่ประกาศออกมาเป็นที่แน่ชัดนะครับว่าใครจะได้เข้าเกณฑ์บ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือในส่วนของ Exchange ที่เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมเพื่อได้รับเหรียญนะครับผมก็เริ่มแรกก็คือในส่วนของExchange Bybit นะครับผมก็จะเอาข้อมูลมาจากคุณ Crypto Duck นะครับก็เป็นเพจน้ำดีนะครับเขาจะอยู่ใน Twitter นะครับคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับผมก็ในส่วนของ Bybit เนี่ยก็สามารถกดเข้ามาอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับซึ่งในเงื่อนไขของในส่วนของ Exchange Bybit เนี่ยก็ไม่ยากมากนะครับผมก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็ให้เราทำแบบทดสอบนะครับผม น่าจะทำไปแล้วผู้ใช้ปัจจุบันที่เข้าร่วมนะครับจะได้รับคนละ3นะครับจำนวน500คนนะครับก็รีบเข้าไปทำกันนะครับผม แบบทดสอบตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเงื่อนไขต่อมานะครับ ก็กดตรงนี้ โอเคผมรอเขาโหลดเว็บสักครู่นะครับ ก็เขาก็จะบอกรายละเอียดของโปรเจกต์นะครับผมว่าจะต้องใช้เหรียญอะไรผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยจำเป็นจะต้อง มี KYC ขั้นที่2นะครับ KYC ขั้นที่2ก็คือการยืนยันที่อยู่นะครับผมก็ใครไม่ทราบเนี่ยก็สามารถเอาเมาส์มาวางตรงรูปเหมือนคนนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเค แต่ว่า Exchange เนี่ยเขาจะได้น้อยหน่อยนะครับผม Exchange อื่นจะได้กัน100กว่าล้านโทเค็นนะครับอันนี้ก็แต่ว่าข้อดีของ Exchange นี่คือเขาจะไม่ล็อกนะครับล็อกเหรียญ แล้วก็มีโอกาสซื้อได้10ถึง45ดอลลาร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการ KYC นะครับให้ วางเมาส์ไว้ที่หัวคนนะครับแล้วกดตรง Gmail เราได้เลยครับ โอเคครับอันนี้ผมเป็น ขั้น1อยู่นะครับผมก็คือ KYC ขั้น1 Identify Verification ขั้น1นะครับผม เดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเกิดเราจะไปขั้น2ต้องทำยังไงนะครับพอกดเข้ามาแล้วเขาก็จะขึ้นนะครับว่าขั้น2ผม fail นะคือในขั้นตอนนี้นะผมคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เอกสารที่เป็นที่อยู่ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งผมใส่เป็นภาษาไทยเนี่ยเขาปัดตกมาตลอดเลยผมก็เลยคิดว่าจะไม่เอานะครับเพราะว่าบางทีผมอาจจะต้องใส่เป็นทะเบียนบ้านเลยเพื่อที่จะยืนยันตัวผ่านนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ผ่านสักทีผมก็เลยยอมแล้วก็ให้ทำการกด add เอกสารตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เขาก็จะแจ้งว่าใช้บิลสาธารณูปโภคนะครับผมใช้ Street Bank นะครับผมแล้วก็ใช้ที่อยู่ที่ รองรับจากรัฐบาลนะครับแล้วก็พวกบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับ ค่าภาษีอะไรต่างๆนะครับผม ก็ลองส่งไปดูนะผมแนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับจะผ่านง่ายนะครับผม ก็ต่อไปนะครับ Exchange ต่อไปนะครับโอเค ปุ๊บปุ๊บ ต่อไปนะผมก็กดมาที่ลิงก์คนเดิมเลยผมก็เข้าไปอ่านเอกสารนะ ผมคิดว่า Exchange นี้น่าจะเป็นเงื่อนไขง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ เหมือนเขาจะให้กด กดยอมรับเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่มีการร้องขอ อะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็คือผมเข้ามาถึงเนี่ย ผมก็แค่กดตรงนี้ครับ กดยอมรับตรงนี้นะครับ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ กดยอมรับ ยอมรับปุ๊บนะครับ คราวนี้ก็ขึ้น event process เลยนะครับ ผมก็ คิดว่าอาจจะสุ่มแจกนะครับผมก็อันนี้ก็จะได้เยอะนะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของ 225 ล้านเหรียญนะครับ ผมก็ในส่วนของที่ KuCoin เขาจะแจกนะครับ ผมก็ คนที่จะได้สูงสุดเนี่ยคือ 10,000 นะครับ 10,000 SUI นะครับ หรือว่า 10,000 เอ้ย หรือว่า 1,000 ดอลลาร์นะครับผมที่จะต้องใช้ 1,000 ดอลลาร์ในการซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มีนะครับ ผมก็เขาจะมีเหรียญมาให้เราเนี่ย 225 ล้านเหรียญ SUI นะครับ แล้วก็มี ticket ทั้งหมด 22,500 เหรียญนะครับผม แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่เกิน 1 ticket นะครับผม แล้วก็ 1 ticket เนี่ยสามารถแลกได้ 10,000 SUI นะครับผม โอเค อันนี้ การ distribute ของเขาก็คืออยู่ที่ 1 ปีครับ ตั้งแต่ปีเมษาเดือนเนี้ย ปีเนี้ยถึงเป็นปีหน้าเลยนะครับผม โอเค ไม่ใช่นะครับ ตะกี้มันคืออะไรวะ อันนี้ก็คือเป็นวันเข้าร่วมหรือเปล่า ตั้งแต่ 0 นาฬิกาวันที่ 15 ถึงอันนี้นะครับ ทำการ Random Snapshot นะครับผม ในส่วนของเหรียญต่างๆที่เขาแจ้งไว้นะครับ เป็นหลักชั่วโมงเลย แล้วก็ อัตราการได้รับ ticket นะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ถ้าเกิดเรามีเหรียญ 50 ถึง 500 เนี่ย เราก็ได้ 1 ticket นะครับผม อันนี้ผมคิดว่าเหมือนเขาจะ random สุ่ม แล้วก็ อะไรมาประมาณนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าถือยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ส่วนรายละเอียดชัดเจนเนี่ยผมยังอ่านแล้วยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่านะทุกคนจะต้องถือเหรียญดอลลาร์ไว้ ในส่วนของ OKX นะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมานะครับ ผมกดไปที่ลิงก์เขาก่อน เนี่ยครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ก็จะขึ้นบอกว่าตอนนี้เราถืออยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Subscribe นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่มันคิดว่าน่าจะ มาแสดงผลว่าเราได้กี่ ticket ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้หลังจบกิจกรรมแล้วก็จะไม่ทันแล้วนะครับผม ผมแนะนำว่าให้โอนเหรียญ USDT เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค รายละเอียดยังงงๆอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องโอนเหรียญ USDT เข้ามานะครับผม เพื่อที่จะได้รับในส่วนของ ticket นะครับผม ก็ เดี๋ยวก็ไปต่อกันเลยครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้มีการเกิดการ interrupt นิดหน่อยนะครับ ก็ผมรับสายโทรศัพท์นะครับ ผมก็เดี๋ยวอัดคลิปกันใหม่ก็คือในส่วนของตรงนี้ครับ KuCoin เขาจะมีในส่วนของการล็อกนะครับ เขาก็จะล็อกประมาณ 13 ครั้งนะครับ ก็กว่าจะปลดหมดเนี่ยก็ประมาณปีหน้าได้เลยนะครับผม ก็ประมาณ 26 เดือนนะครับผม 2 ปีนะครับ ยาวๆ แต่ว่าซื้อกับที่นี่ก็คือไม่มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับ แล้วก็ซื้อได้เยอะด้วย แต่ว่าปลดนานนะครับผม รอกันยาวๆไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเขาก็จะสุ่มให้เราซื้อนะครับ ผมก็คิดว่าราคาเนี้ยมันซื้อเล่นๆได้ครับ ผมว่าซื้อเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้กันคนละ1,000 ดอลหรอกครับ อย่างน้อยก็อย่างมากก็100กว่าเหรียญนะครับ100กว่าเหรียญก็ซื้อแล้วโยนทิ้งไปเลยครับ ผมคิดว่าไอ้โทเค็นเนี้ยกว่ามันจะกลับมาที่ราคาเดิมผมว่ายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาเปิดราคามาถูกจริงๆนะครับผมก็ปิดตาซื้อไป แต่ขาดทุนอย่ามาโทษผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับผมต่อมานะครับไปที่ Exchange ต่อไปก็คือในส่วนของ OKX นะครับผมก็ไปที่เว็บเดิมเลยนะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆนะครับ เว็บที่มันสามารถทำได้ง่ายๆ ก็อย่างเช่น KuCoin นะแต่ผมคิดว่า KuCoin เนี่ย ใครไม่มีเว็บสมัครก็เดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ลิงก์พวกนี้ผมก็ใส่ไว้ใต้ลิงก์หมดเลยนะครับผมก็ให้พี่ๆนักลงทุนลองไปอ่านกันดูนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะต้อง KYC นะครับ เดี๋ยวผมลองไปดูกันว่าผม KYC เท่าไหร่นะมันถึงสามารถให้กดได้ง่ายๆเลย ก็เอาเมาส์ไปวางที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วกดที่ชื่อเรานะครับผม ขออภัยที่ผมกลับไปกลับมานะครับ ลืมนะครับ <laughs> โอเค ก็อธิบายกันครับ ให้ทุกคนได้เรียนกันนะครับผม ก็หลังจากกดที่ตรงนั้นเสร็จแล้วไปที่ชื่อเราเสร็จนะครับ ก็ identity verification ได้เลยครับ โอเค กดปุ๊บ อันนี้คือผมผ่านหมดเลย ผ่านยัน advanced เลยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ผมยืนยันบัตรประชาชน ยืนยันหน้าตาเรียบร้อยนะ ก็คือผ่านเลยนะครับ ก็ไม่น่าติดอะไร ผมคิดว่าทุกคนควรจะมาถึงขั้นนี้นะครับ ใครทำไม่เป็นนะครับ ผมมีคลิปวิธีสมัคร ผมจะใส่ไว้ใต้ description นี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เนี่ยรองรับการฝากด้วยเงิน fiat ด้วยนะครับ ก็ครบนะครับ โอเค ก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องKYC กันทุก exchange ครับ ไม่ต้องห่วง ต่อมานะครับก็คือเป็นส่วนของ OKX นะครับ OKX เนี่ยเป็นส่วนที่ผมลงทุนเยอะสุดนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งให้ทำนะครับ แล้วก็คนน่าจะแบบทำได้ยากครับ ผมก็คิดว่าอะไรที่ทำได้ยากเนี่ยควรจะไปทำอันนั้นนะครับ เพราะว่าคนจะได้คนน้อยคู่แข่งน้อยนะครับผม แต่ว่าอันนี้มาถึงเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าตาราง distribution เนี่ยก็คือเนี่ยมีตั้งแต่เดือนเมษาปีนี้ถึงเดือนเมษาปีหน้าก็คือ 1 ปีนะครับ ปลดล็อกเดือนละ 7.7% นะครับ แต่ว่าการซื้อเนี่ยวิธีการซื้อนะครับผมก็คือถือเหรียญ OKX 5 เหรียญนะครับ ภายใน 3 วันเราจะได้1 ticket นะครับ1 ticket สามารถซื้อได้ 100 SUI นะครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับ เรามี OKX 50 เหรียญเราจะมี 10 ticket 10 ticket ก็เอาให้ไปคูณ100นะครับ เราก็จะได้ไปจำนวนเหรียญ SUI มา แต่เงื่อนไขคือต้องถือเป็นค่าเฉลี่ย 3 วันนะครับผมเท่าไหร่ก็ได้ ถือตั้งแต่ว่าต้อง 5 เหรียญขึ้นไปถึงจะได้1 ticket นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่0 ticket นะครับผม ก็แล้วก็เงื่อนไขต่อมาครับ ก็ต้องมีภูมิภาคที่ได้สิทธิ์นะครับ ก็อย่างเช่นอเมริกาก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขาจะไม่ support อเมริกานะครับผม แล้วการยืนยันระดับที่2เนี่ย ก็คือ KYC ขั้น 2 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับผม แล้วก็กดต่อมาครับ ทั้งหมดเนี่ยเขามีอยู่ 2.2 เอ้ย2ล้าน ticket นะครับผม แล้วก็คนที่ชนะได้สูงสุดก็ขออภัยครับ ก็คือ ticket หนึ่งจะมีค่าเท่ากับ 100 SUI นะครับ แล้วก็ขีดจำกัดของแต่ละคนที่จะได้รับเนี่ยคือ 100 ticket อ่ะทุกคนสามารถซื้อได้สูงสุดนะครับ 10,000 เหรียญ SUI นะครับผมก็คือเอา100คูณ100เลยนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยได้กันไม่เกิน 10,000 เหรียญ SUI นะครับ แล้วก็ซื้อกันไปนะครับ เหรียญเท่าไหร่ 0.1 นะครับผม ก็ให้ทำการถือเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็วิธีการซื้อเนี่ย ก็ไปที่เทรดนะครับ แล้วก็ไปที่ spot นะครับ โอเค แล้วก็search คำว่าเหรียญ SUI นะครับ ก็ตอนนี้เขาขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับ สังเกตว่าผมมี short ไว้ถูกไหมครับ เพราะว่าผมซื้อเหรียญ SUI นะครับ แล้วผมก็ทำการ short position ไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ earn นะครับ ผมจะแสดงให้ดูว่าผมทำยังไงครับ ให้มันขาดทุนไม่มาก การที่มันประกาศแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แท่งเนี่ยเขียวยาว 8 เมตรมาเต็มเลยนะครับ คนเขาก็แห่กันซื้อนะครับ มันก็ขึ้นไปสูงเลย พอมันขึ้นไปสูงเสร็จเนี่ยแน่นอนครับว่าเรามีโอกาสดอยสูงนะครับ ผมไม่อยากดอย ผมแค่อยากมาร่วมซื้อเหรียญเฉยๆนะครับ ผมก็ ผมมีเงินอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ซื้อเหรียญไปแล้ว ผมซื้อเหรียญไป 55 OKB นะครับผม พอผมซื้อ 55 OKB เสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการ short นะครับ 55 OKB นะครับ ดังนั้นนะไม่ว่าเหรียญขึ้นหรือลงผมไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุนนะครับ แต่อาจจะเสียในส่วนของค่า funding นิดหน่อย หรือว่าค่า margin ที่ผมกู้มานะครับ ก็ผมว่าไม่เยอะนะครับ ผมถือไว้ 7 วันก็เสียไม่เกิน 300 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดถือเฉยๆเนี่ย สมมุติผมไม่ short นะ ตอนนี้ผมขาดทุนไป1,000กว่าบาทแล้วครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการทำนะครับ ส่วนวิธีการ short เนี่ย ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนไปที่ verification ขออภัยครับ เลื่อนไปที่ navigated bar ครับ คือแถบด้านบนตรงนี้ให้ไปตรงเทรดนะครับ กด margin นะครับ โอเค พอกด margin เสร็จแล้วนะครับ search คำว่า OKB นะครับ OKB แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าเงินหลักประกันให้กดตรงนี้ครับ OKB USDT นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอกดเสร็จนะครับ ถ้าเกิดใครที่มันไม่สามารถซื้อได้นะครับ ให้กดตรงนี้ ฟันเฟือง แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงโหมดบัญชีนะครับผม แล้วเลือกให้เป็นบทบัญชีแบบเดี่ยวตรงนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถทำการเทรดได้นะครับผม ก็ต้องกดให้เป็นโหมดนี้ก่อน ถ้าเกิดแบบง่ายซื้อไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ให้ทำการตั้ง leverage เลย เรามีเงินเท่าไหร่ที่สามารถเอาไว้ short hedging ได้เนี่ย เราก็ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ 1 ก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งไว้ 10 ก็ได้ แต่ผมตั้งไว้ 5 นะครับ ครึ่งๆนะ โอเค แล้วก็ทำการกรอกเหรียญที่เราเคยซื้อไว้เพื่อทำการ hedging port ไม่ทำก็ได้นะ ไม่ผิดนะครับผม แค่อนาคตอาจจะได้กำไร อนาคตอาจจะขาดทุนที่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมก็กรอกไว้ 55 แล้ว เขาก็จะแจ้งนะครับว่ามูลค่าของที่เราจะต้อง มูลค่าที่เรา position เนี้ยคือ 2,900 เหรียญนะครับผม ก็ให้ทำการกดขายนะครับ ขออภัย ต้องเลือกให้เป็นหัวข้อขายก่อนนะครับ เพราะว่าเราซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อเพื่อร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็ทำการกด 55 นะครับ แล้วก็ทำการกด short ได้เลยนะครับ เขาก็จะแจ้งว่าขอยืม 55 OKB นะ มูลค่าอันนี้เท่ากับตรงนี้ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันบอก margin ตรงไหน ผมก็พยายามเลื่อนดูอยู่ เขาก็ไม่แจ้ง margin ผมนะครับ แต่ว่าผมกดไปเนี่ย 55 เหรียญ OKB เนี่ย ใช้ margin อยู่ที่ประมาณ Margin อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ในการที่ค้ำประกันพอร์ตของเรานะครับ แล้วก็พอเวลาเราซื้อเสร็จเนี่ย ซื้อ OKB เสร็จนะครับผมมันก็จะวางไว้เฉยๆเป็นเหรียญ โง่ๆนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าให้ย้ายไปที่ Earn นะครับ Earn นะเดี๋ยวผมไปบัญชี Earn ก่อนไปหน้าต่าง Earn ก่อน Earn Earn ปึ๊บปึ๊บ Earn อยู่ไหนวะ เพิ่มมูลค่านะครับ Simple Earn นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาเหรียญ OKB OKB กดตรงนี้นะครับ กดจองซื้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กรอกไปเรามีเท่าไหร่กดสูงสุดไปได้เลย แล้วก็เลื่อนลงมา ฉันได้ยอมรับและการอ่านเงื่อนไขของ Simple แล้วนะครับผม ถ้าเกิดมีไม่ถึง100 OKB ก็ได้ 5%นะครับ ส่วนเหรียญ OKB เนี่ยมันพุ่งไปไกลแล้วครับ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย <laughs> พุ่งแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วครับ ตอนนี้ใครซื้อเนี่ยโอกาสดอยผมว่าสูง อย่างต่ำๆต้องมีขาดทุนเกิน 20%นะครับ กดจังหวะย่อเลยเขาเนี่ยต้องมาแล้ว 10% 20%ต้องมานะครับผม ก็ผมไม่รู้ฮะอาจจะขึ้นไปอย่างนี้เลยก็ได้ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ผมแค่อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้นะครับ โอเค ต่อมานะครับการ KYC เนี่ยควรจะเป็นขั้นขั้นสูงๆไว้ก่อนนะครับ ก็ให้วางที่รูปโปรไฟล์ของเราเห็นเมาส์ผมไหม วางตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปที่การยืนยัน การยืนยันเนี่ยผมมาถึงขั้น 2 แล้ว ก็คือผมคิดว่าขั้น 2 เนี่ยไม่บัตรประชาชนก็ statement แบงก์ของเรานะครับ ก็ยืนยันให้ถึงขั้นนี้ให้ได้นะครับสำหรับใครมาไม่ถึงเนี่ยผมก็จะมีคลิปสอนนะครับ ผมก็ใส่ไว้ใต้ description หมดเลย ใครยังไม่มี exchange ผมก็ใส่ไว้ใต้ description หมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแต่ผมจะแถมให้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ในส่วนของเหรียญ SUI เนี่ยเข้ามากันที่ 3 exchange ใช่ไหมครับเนี่ยครับมี 3 exchange Bybit KuCoin OKX นะครับผมแล้วก็ หลังจากหมด 3 exchange เนี้ยก็จะมีในส่วนของ community นะครับก็คนที่แบบไปทำ testnet นะครับผมก็นั่งขอ airdrop อะไรเขานะครับ ขอเหรียญขออะไรมานั่ง test mint นู่น mint นี่นะครับผมก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าเขาอาจจะใช้เวลาแจ้ง 1-2 วันนะครับ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเก็งในส่วนของเหรียญ BNB ไว้นะครับ ผมคิดว่าโปรเจกต์นี้ค่อนข้างจะใหญ่นะ ใหญ่เหมือน Aptos เลยครับ ก็คือเหรียญ BNB เนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อขำๆไว้นะครับ ซื้อสัก1,000 ดอลลาร์ก็ได้ ซื้อแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะน่าจะเด้งมาแถวนี้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ Exchange Binance ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ผมเก็งไว้เฉยๆนะ ผมคิดว่า Binance น่าจะได้เข้านะครับ แต่ว่าตอนนี้มันรองรับที่ 3 Exchange ผมไม่รู้ว่า Binance จะรับด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิด Binance รับด้วยเนี่ย BNB ก็จะบินนะครับ เพราะว่า BNB เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Launchpad ของเขานะครับ เดี๋ยวผมไปที่หน้าต่างปกติกัน โอเค แล้วก็ไปที่ Earn นะครับผม ไปที่ Launchpad นะครับ เวลามีเหรียญอะไรใหม่ๆมาเนี่ย เขาจะอยู่ในส่วนของ Launchpad นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เหรียญก่อนหน้าเราคืออะไรนะครับ Space ID นะครับ ก็ BNB ก็ใครถือ BNB ก็ได้ Space ID กันนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่มีเหรียญ SUI นะ ผมคิดว่าไปเก็งได้ครับ <laughs> เนี่ยเหรียญ BNB ผมว่าตอนนี้เก็งได้นะครับผม ไม่ผิดนะครับ Stop loss ตรงนี้ก็ได้ เอาสั้นๆนะครับ Stop loss น้อยๆ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แล้วก็เพ่นนะครับผม แต่ผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่ BNB จะมานะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ให้ทั้งทิ้งให้อะไรหมดแล้วนะครับผม ขอให้ทุกคนได้เหรียญ SUI กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขายเก็บกำไรหรือว่าจะถือยาวๆเลยก็ได้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผม สวัสดีครับ